วัดดีในมงคลละสูตรคำว่ามงคลละสูตรนะคือสูตรเมื่อสวดแล้วมันจะเกิดมงคลเพราะฉะนั้นในการทำบุญบ้านเขาก็จะให้พระไปสวดมนต์ก็ต้องสวดมงคลละสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วมงคลละสูตรนี้เกิดขึ้นมาจากพวก มนุษย์และเทวดาทั้งหลายพากันโศเลกกันเือต่างคนต่างโศลเลกกันว่าอะไรมันถึงจะเป็นมงคลต่างคนก็ต่างมีความเห็นแตบกบต่างกันไม่ลงรอยมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่ลงรอยจนกระทั่งถึงเทวดาทั้งหลายก็ไม่ลงรอยอีก เป็นระยะเวลาสิบสองปีที่ได้มีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าบัติบังเกิดขึ้นมาแล้วพระองค์จึงได้ทรงแสดงมงคลสูตรนี้เพื่อที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายได้รู้ว่าความเป็นมงคลแก่มนุษย์นั้นมันคืออะไรจริงๆในที่สุดพระองค์ก็ได้ทรง แสดงมงคลลสูตรเรียกว่ามงคลสามสิบเจ็ดประการเริ่มต้นที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่าอะไรคือมงคลนั้นพระองค์ได้เอาคำที่ว่าอาเสวนาจพานังการที่ไม่เสพคบหาซึ่งคนพานนั่นเป็นมงคลอันสูงสดุดก็แสดงว่าการไม่เสพคนพานนี่ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในชีวิตมนุษย์คนเรานั้นถ้าหากว่าได้ไปคบคนที่ไม่ซื่อคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวปากพูดไปอย่างนึงแล้วก็ใจนี่เป็นไปอีกอย่างนึงอย่างนี้เราก็คบไม่ได้เราพูดได้เจ้าหมูว่าถ้าหาคนดีไม่ได้ก็ไปคนเดียวดีกว่า ใช่ไปหาคนดีไม่ได้ก็ให้เดินคนเดียวพระองค์ตรัสว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการครบคนพานเนี่ยมันจะทํางานอะไรอะไรก็ติดขัดไปหมดมันจะทํางานอะไรก็มีแต่ล้มเหลวในที่สุดมันก็เกิดอันตรายเพราะว่าคนที่ไม่ซื่อนั่นมันสามารถที่จะทําลายทําลาย เราได้ทุกขณะทุกเวลาไม่ทำลายทางกรงก็ทำลายทางอ,อ้อมเพราะฉะนั้นท่านถึงเรียกว่าเป็นคนพาลคนพาลนี่พูดกันตามเป็นจริงแล้วก็คือคนไม่รู้จักคุณคนนั่นเองแม้เราจะกระ,เ,ะเขามากเพียงใดให้เขาได้ดิบได้ดี แล้วคนพาหนนั้นมันก็แววงกัดเจ้าของมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะว่า,เ,าเสวนาจะพาลานางปัญตานันจะเสวนาก็ให้ครบบัณฑิตเสียเม่อครบบัณฑิตนั่นก็คือคนที่มีจิตใจที่ซื่อตรงซื่อตรงต่อกันเมื่อซื่อตรงต่อกันแล้วครอบครัวก็จเจริญสังคมก็จเจริญ และก็ไม่ว่าที่ไหนที่ใดก็จเจริญเพราะว่าต่างคนต่างเห็นใจกันต่างคนต่างช่วยกันในเมื่อมีสุขก็สุขด้วยกันมีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันอย่างเนี้เ,เรียกว่า,าการคบบัณฑิตบัณฑิตคือคนที่รู้จักคุณคนอย่าไปพูดอะไรมากเลยพระราชา,าเรียกว่าหลวงตาบวชเมื่อแก่ และแกก็ยากจนก็มาขอพระบวชก็ไม่มีใครบวชใหเ้เพราะว่าแก่แล้วในที่สุดพระสารีบุตรไปหาพระสารีบุตรพระสารีบุตรบวชให้เพราะอะไรเพราะว่าพรามนเนรธพรามเนได้ตักบาตรเราหนึ่งทพีข้าวหนึ่งทพีนั่นแหละ เป็นบุญคุณมหาศาลเขาคิดได้พระอัสเชชที่ท่านเ,าเป็นงคงที่ห้าของปัญจวัคคีนั่นน่ะท่านสอนพระสารีบุตรจนกระทั่งพระสารีบุตรนั่นได้สำเร็จพระโสดาบันในอันดับแรกแล้วพระสารีบุตรนี่จะจำจำเอาจริงๆเรียกว่า พระอัสฎีเนี่ยเป็นอาจารย์ที่แท้จริงเมื่อพระได้ยินว่าพระอัสชิอยู่ทิศเหนือท่านจะหันศีรษะไปทางทิศเหนือพระอัสฎีอยู่ได้ยินเขาว่าอยู่ทางทิศใดท่านจะหันศีรษะไปในทางทิศนั้นเป็นยังไงพระสารีบุตรอักษวกเบื้องขวาและเป็นพระอาหารหันต์ท่านมองเห็นคุณงามความดีแม้ว่าจะสอนเพียง เล็กน้อยให้ท่านได้สําเร็จท่านก็ยังจดจําเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนพาลเนี่ยอสอนให้มากมากแม้จะอธิบายอะไรให้มากมากในที่สุดได้ผลบางประการแล้วก็ลืมเสียลืมบุญคุณอันนั้นไม่สามารถที่จะรักษาบุญคุณอันนั้นไว้ได้เพราะฉะนั้นคนพาลท่านจึงไม่ให้พบ เรื่องของคนพาลเรื่องของบัณฑิตเนี่ยท่านทั้งหลายจงพากันคิดเอาดูว่า,าใครเป็นอย่างไรแล้วเราสามารถที่จะพบหาบัณฑิตบัณฑิตจะพาไปหาผลให้เราเห่านี้ได้สมเด็จมรคลเพราะท่านบัณฑิตทั้งหลายเพราะฉะนั้นอันว่ามุงคลเราสูตรนั้นจึงเป็นเป็นสูตรที มีความสำคัญอย่างยิ่งนี่พูดกันเพียงสองข้อเท่านั้นมันยังมีอีกถึง35มสข้อที่ท่านแสดงว่าในมงคลสูตรสวัสดีสาธุ